สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง หมอเกศและคณะสวทรงเซาะกราว รายงานตัวครบทั้ง สองร้อย สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ นัดหมายประชุมครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด ที่เป็นคิวสำคัญ วาระเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานสองคน เมื่อได้ประธานและสองรองประธานแล้ว สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็จะส่งเรื่องไปยังนายกรัฐมนตรี เพื่อนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งต่อไป และเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งสวชุดใหม่ ก็จะสามารถเริ่มประชุมและทำหน้าที่ได้เต็มรูปแบบ คาดว่าขั้นตอนทั้งหมดน่าจะเสร็จสิ้นช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด นี้ ซึ่งขั้นตอนการเข้าสู่ตำแหน่งของสวชุดนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มาที่ไป รวมถึงคุณสมบัติของท่านผู้ทรงเกียรติแต่ละคน ที่ทำเอาสังคมถึงกับร้องอี้หยังวะกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอาชีพลูกจ้างรถสิบล้อ รถแบ็คโฮ รับจ้างวิ่งน้ำ ช่างเสริมสวย ขายหมู ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขายคอมพิวเตอร์ ที่มาในผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสาร นักฟุตบอลอาวุโสที่กรอกประวัติเพียงบรรทัดเดียว ค้าขายจบการศึกษาระดับ ม เจ็ด หรือที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ คืออาชีพช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายหมู่บ้าน และพยาบาล เป็นวิทยากร เป็นพิธีกรงานแต่ง ที่เข้ามาในกลุ่มสื่อสารมวลชนเป็นต้น แต่ไม่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จะกระหึ่มเพียงใด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตัดสินใจรับรองรายชื่อ สองร้อย สว และ เก้าสิบเก้า รายชื่อสำรอง จะตกหล่นไปก็เพียงหนึ่งรายที่ถูกกกต.ระงับสิทธิ์ชั่วคราวหรือแจกใบส้ม คือคอดิยะทรงงามจากจังหวัดอ่างทอง ผู้ได้รับเลือกเป็นสวลำดับที่สี่ กลุ่ม สิบแปด กลุ่มสื่อสารมวลชน เหตุที่ถูกตีตกไปเพราะถูกตรวจพบว่ายังเป็นที่ปรึกษานายกอบจ.อ่างทองอยู่ จึงถูกระงับสิทธิ์ชั่วคราว และเลื่อนว่าที่พันตำรวจตรีกรพจน์รุ่งหิรัญวัฒน์ อดีตประธานรุ่นห้าหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหาร ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ผู้ได้รับเลือกเป็นสวลำดับที่สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ในบัญชีสำรองเลื่อนขึ้นมาเป็นสวแทน อย่างไรก็ดี รายที่ถูกจับจ้องเป็นพิเศษและนับวันยิ่งเจอขุดคุยจนกลายเป็นดราม่าในวงกว้างหนีไม่พ้นเกตกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกศ สวเจ้าของโปรไฟล์สุดหรูจากกลุ่มอาชีพอิสระ ที่ถูกจับตามองตั้งแต่ผลการเลือกตั้งสวออกมา เพราะเธอได้คะแนนมาเป็นที่หนึ่งของประเทศ โดยเกศกมลกรอกประวัติในเอกสารแนะนำตัวแบบเต็มยศว่า เป็นศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย เป็นนักธุรกิจหญิงและ ซี อี โอ หลายกิจการ รวมทั้งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและสุขภาพจิตชุมชน พร้อมประสบการณ์ทำงานอีกยาวเหยียด ทว่าเธอก็ถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องวุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอกจาก California University เอฟ ซี อี หรือมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เอฟ ซี อี ซึ่งไม่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานของไทย โดยมีการเปิดเผยว่า California University เอฟ ซี อี เป็นเพียงสถาบันประเมินวุฒิและออกวุฒิบัตรเทียบเท่าเท่านั้น ที่แม้แต่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงต่างประเทศของอเมริกาก็ไม่เคยรับรองว่าเป็นมหาวิทยาลัย รวมไปถึงตำแหน่งศาสตราจารย์ที่มีคำถามว่าเกศกมลไปได้มาจากที่ใด เพราะในประเทศไทยเป็นตำแหน่งทางวิชาการที่ต้องได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง จนมีรายการจับโป๊ะเธอออกมาไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมแอบอ้างสถาบันการศึกษาต่างๆในประเทศไทย ที่หลายสถาบันก็ออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้อง สภาพที่ตั้งของ California University เอฟ ซี อี ที่ไม่ต่างจากห้องแถวไร้ความน่าเชื่อถือ พร้อมกับมีการเปิดเผยถึงค่าธรรมเนียมในการขอปริญญาเอกจากที่นี่ จนถูกตั้งคำถามว่าอาจซื้อปริญญาจากมหาวิทยาลัยห้องแถวหรือไม่ ทั้งนี้เกศกมลเองก็ออกมาเปิดหน้าชี้แจงโดยยืนยันว่า วุฒิการศึกษาที่ได้มาทั้งหมดเป็นของจริง จบจริง ไม่มีการซื้อปริญญา มหาวิทยาลัยที่จบก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถว แต่เหมือนเป็นการลากน้ำมันใส่ ดราม่าทำให้ถูกขุดหนักยิ่งขึ้น กระทั่งมีการนำรหัสในใบปริญญาเอกของเกศกมลไปตรวจสอบกับระบบตรวจสอบสถานที่ศึกษาของสหรัฐ ปรากฏว่าขึ้นสถานะโรงเรียนอนุบาล กระทั่งมีรายงานว่าสำนักงานกกต.ได้รับคำร้องและตั้งเรื่องสอบปัญหาวุฒิการศึกษาของเกศกมลแล้ว ตามข้อกล่าวหาว่าข้อมูลประวัติการศึกษาในใบเอกสารแนะนำตัวสมาชิกวุฒิสภาหรือสวสาม เข้าข่ายเป็นการกระทำหลอกลวงจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ หรือชื่อเสียงเกียรติคุณ เพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกลงคะแนนให้แก่ตนตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บสี่ ของพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ สังคมสงสัยเป็นยิ่งนักก็คือ เธอเป็นใครมาจากไหน มี super connection กับเครือข่ายทางการเมืองหรือไม่ เพราะมองทางไหนก็ไม่เห็นเลยว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เธอมีคะแนนสูงสุดด้วยจะว่าไป ก่อนหน้านี้เธอก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแต่ประการใด ยิ่งเมื่อตรวจสอบรายชื่อสวที่ผ่านการรับรองจากกกต.ก็เห็นได้ว่าสวส่วนใหญ่ถูกจับเชื่อมโยงกับฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะทางค่ายเซาะกราวที่ว่ากันว่ามีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ คนจากที่มาของสวยี่สิบกลุ่ม มีตัวแทนจากจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์อุทัยธานีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาพิจิตรศรีสะเกษอำนาจเจริญสตูลบึงกาฬ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นฐานเสียงของพรรคสีน้ำเงินภายใต้การดูแลของครูใหญ่เนแกนนำคนสำคัญ ชัดเจนที่สุดคงเป็นเมืองหลวงเซาะกราวจังหวัดบุรีรัมย์ ที่มีสวมากที่สุดถึงสิบสี่คนจากสิบเอ็ดสาขาอาชีพ ที่เหลือก็ลดหลั่นกันไปเช่นพระนครศรีอยุธยาสุรินทร์จังหวัดละเจ็ดคนสตูลสงขลาอ่างทองศรีสะเกษอำนาจเจริญอุทัยธานีจังหวัดละหกคนเป็นต้น ไม่เท่านั้นว่ากันว่าหลังสำนักงานกกต.รับรองสวยังสามารถรวบรวมมาเป็นสวสีน้ำเงินได้ใกล้เคียงหนึ่งร้อยห้าสิบคน และว่ากันว่าแพทย์หญิงคนดังกล่าวก็สามารถสืบเสาะเลาะเลี้ยวไปเชื่อมโยงกับสายสีน้ำเงินด้วยเช่นกัน จากทั้งกลุ่มที่เธอสมัครคะแนนที่เธอได้รับที่โบ๊ะบะอย่างผิดปกติจากเจ็ดสิบเก้าคะแนนที่เธอได้รับสูงสุดของประเทศก็คงเป็นไปไม่ได้หากไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากสายสีน้ำเงินที่ถือแต้มไว้มากกว่าหนึ่งร้อยเสียงในวันเลือกสวระดับประเทศ ทั้งนี้มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่น่าจะยืนยันได้ว่าคนที่เธอเลี้ยวไปเชื่อมโยงนั้นไม่มีใครอื่นหากแต่คือน้องชายของพี่ใหญ่แห่งค่ายเซาะกราวนั่นเอง สุดท้ายสำหรับการเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานสองคนที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด นี้ก็คงไม่เกินเลยหากจะบอกว่ากดปุ่มมาจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์ แม้ว่าจะมีสวกลุ่มอื่นประกาศขอท้าชนสวสายสีน้ำเงินในการชิงสามเก้าอี้บนบัลลังก์สภาสูงก็ตาม แต่คะแนนคงสู้สวเซาะกราวที่กุมความได้เปรียบไว้ทุกประตูลำบาก น่าสนใจอีกว่า ในขณะที่สวที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มพันใหม่อิสระที่ว่ากันว่ามีอยู่สามสิบคนซึ่งนำโดยนันทนานันทวโรภาสสวกลุ่มสื่อสารมวลชนออกหน้าแสดงตัวและอาจได้เสียงจากสวสีส้มในเครือข่ายพรรคก้าวไกลที่มีราวสิบเสียงมาสนับสนุน แต่สวเซาะกราวกลับสงบอยู่ในที่ตั้งไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆผิดวิสัยช่วงเวลาก่อนการเลือกตำแหน่งสำคัญพอสมควร ก็คงเป็นลีลาจอมยุทธเนที่มองว่าไม่จำเป็นต้องออกตัวให้เป็นเป้าสายตาแต่อย่างใดเพราะจะกดปุ่มให้ใครนั่งสามเก้าอี้บนบัลลังก์สภาสูงก็คงไม่พลาด คำว่าวุฒิสภาหรือสภาสูงในภาษาอังกฤษคือเซเนตเมื่อหากลองผวนคำแบบไทยๆก็ได้เป็นเสร็จเนที่โป๊ะเชะกับสภาพสวเซาะกราวชุดนี้พอดิบพอดี Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ